สวัสดีค่ะท่าน เอฟ ซี ทุกทุกท่าน คลิปนี้แม่ก็มากราบขอบพระคุณคุณแม่นานะคะ คุณแม่นาท่านก็ได้เมตตา ส่งอาหารส่งทรายส่งขนม มีทั้งอาหารเปียกอาหารเม็ด แล้วก็ขนมแมวเลีย ขนมแมวเลียเม็ด โอ้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ มาให้เด็กๆที่บ้านแม่นะคะ แม่ก็ขอกราบขอบพระคุณคุณแม่นาเป็นอย่างสูงเลยนะคะ คุณแม่นาท่านก็ได้ช่วยเหลือเด็กๆที่บ้านแม่มาก็หลายครั้งเลยนะคะ ค่ะนี่เด็กๆเขาก็ได้กินขนมกันนะคะ อิ่มหนำสำราญเลยค่ะลูก ค่ะ แม่และเด็กๆก็ขออวยพรนะคะ ให้คุณแม่นานะคะ และครอบครัวมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เจอแต่ความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไปนะคะ แล้วก็ขอให้คุณแม่นาคิดการสิ่งใดก็ให้สมปรารถนาในทุกๆเรื่องเลยนะคะ ค่ะแม่และเด็กๆซาบซึ้งใจมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะเยอะแยะเลย ค่ะกราบขอบคุณด้วยค่ะ วันนี้แม่ก็มาอัปเดตอาการไม่สบายแม่นะคะ แม่ก็ไปตรวจโควิดมาแล้วแม่ไม่เป็น แต่คุณหมอบอกว่าแม่เนี่ยเป็นไข้นะคะ เป็นไข้หวัดแบบแรงมากเลยนะคะ แล้วก็อีกสามวันก็ให้แม่ตรวจโควิดใหม่อีกรอบนึงนะคะ ตอนนี้แม่ก็คุณหมอให้ยามาแม่ก็กินยาแล้วก็รักษาตัวอยู่นะคะ ค่ะ กราบขอบพระคุณทุกๆท่านมากค่ะ